สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงนะครับ สมองสุบอน FC นะครับ สุขุสุคนนะครับ ต่างประเทศในประเทศพี่น้อง ครับ พบกับผมนะครับ บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร ตอนเช้าๆ พี่น้อง กำลังเดินทางนะครับ กำลังเดินทางไปทางตำบลดงเย็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตำบลดงเย็น อำเภอเมืองมุกดาหารครับ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ มาจ่ายตลาดพี่น้องนะครับ มาซื้อสิ่งซื้อของตอนเช้าๆ นะครับ ครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่พี่น้องเนาะนะครับ กำลังสะสม ตอนนี้กำลังสะสมอยู่นะครับ ยังขาดอีกหลายเนาะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับ ตอนเช้าๆ นะครับ กับบรรยากาศฝนทำท่าสิตกพี่น้องนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนเช้าๆ จังซี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เมื่อวานได้ยินข่าวนะครับ ทางอุดรเนาะนะครับ เป็นพายุฤดูร้อนว่าซั่นว่าทางอุดรเนาะนะครับผม ฝนตกลงมานะครับ เป็นพายุนำนะครับ ลมก็แฮงว่าซั่นว่าเนาะนะครับผม เอาจังไดก็แล้วแต่นะครับ พายุฤดูร้อนก็ระมัดระวังไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันลงมานะครับ ยามมันฮ้อนจังซี่เนาะนะครับผม อันตรายนะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนเช้าๆ พี่น้องนะครับ กำลังสิกลับบ้าน กลับมาซื้อสิ่งซื้อของไปขายพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเอาไปขายแล้วสิได้กำไรหรือสิขาดทุนก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าขายหมดก็คือได้กำไร ถ้าขายบ่หมดก็ขาดทุนพี่น้องเอ้ยนะครับ ขายสิ่งขายของก็ได้ ขายบ่ดีเอากระดอกกระเดี้ยเนาะพี่น้องเนาะ เคยขายเคยได้นะครับ แต่กี้แต่ก่อนนะครับ ได้เก็บได้กำมื้อละ 40-50 บาทก็ยังดีนะครับ มื้อละ 100 200 ก็ยังดี แต่ว่าคู่มื้อนี้นะครับ ขาดทุนมื้อละ 100 นะครับ บางมื้อก็ 100 บางมื้อก็ 200 บางมื้อก็ 50 บาท ขาดทุกมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะนะครับ เพราะว่ามันขายบ่หมดนะครับ บ่มีคนซื้อ ขายของบ่หมดพี่น้อง ขายเล็กๆ น้อยๆ นะครับ หากินเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังบ่พอสิกุ้มปากกุ้มท้องพี่น้องเอ้ยนะครับ เศรษฐกิจพิลึกพิลามคัก บ่แม่นมันตกคักตกแน่พี่น้อง เศรษฐกิจมันตกคักตกแน่นะครับ ถอยหลังคักถอยหลังแน่นะครับถอยหลังไป คือกันกับเมื่อ20ปีที่ผ่านมานะครับ20กว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ล่าซ่าคักนะครับล่าหลังคักนะครับ บ่ก้าวไปข้างหน้าเลยพี่น้องนะครับก้าวขึ้นหลังตลอดนะครับ ขายสิ่งขายของก็ขายยากพี่น้องเอ้ยนะครับ เศรษฐกิจบ่ดีนะครับแต่ว่าสิ่งของอย่างอื่นแพงหมดนะครับ แต่เฮาไปซื้อนะครับของแพงทุกอย่างพี่น้อง แต่พอมาขายนะครับขายบ่ได้นะครับ ตายครับมีแต่ตายกับตายพี่น้องนะครับ ขายของก็ได้เนาะนะครับ ตอนนี้ขายหมดนะครับขายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับถือว่าหมดแล้วนะครับ บ่มีหยังอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับเอ้านะครับ อันนี้รถข้ามฝั่งนะครับ รถที่ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ได้ข้ามฝั่งพี่น้องเนาะนะครับ ไปหาพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับข้ามฝั่งไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปสปป.ลาวไปเวียดนามนะครับ ทางพุ่นเขายัง บอกง่ายๆคือยังซื้อได้อยู่พี่น้องเนาะนะครับยังเจริญอยู่นะครับ บนเขาเศรษฐกิจเขาบ่ตกสะเก็ดนะครับ บ่ล้าหลังคือจังประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือไทยเฮาส่วนตัว ไทยเฮาเนี่ยโอ้ยนะครับ ล้าหลังครับพี่น้องนะครับ ของเขาคือยัง ก้าวไปข้างหน้าอยู่พี่น้อง ถึงว่ามันจะก้าวช้าแต่ว่าก็ยังก้าวไปข้างหน้าอยู่นะครับค่อยๆก้าวไป แต่ว่าของไทยเฮานะครับล้าหลังพี่น้อง กลับถอยหลังไปคือกันกับเมื่อ20ปีนะครับ20กว่าปี24 25ปีที่ผ่านมาพี่น้อง เป็นแบบนี้ละพี่น้องนะครับ ที่ลึกคักนะครับ ของกับแพงนะครับขายของกับบ่ได้พี่น้อง จนปัญญานะครับบ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะ แต่กี้แต่ก่อนเคยได้นะครับ เคยได้ ถึงแม้ว่ามันจะบ่หลายนะครับแต่ว่ามันก็ยังได้เนาะนะครับ ได้มือเล็กมือหน่อยนะครับเก็บหอมรอมริบก็ยังพอได้อยู่ แต่ตอนนี้นะครับ มีแต่ขาดกับขาดพี่น้อง เมื่อยนะครับเมื่อยแห้งนะครับ นะครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านหนองกระโซเนาะพี่น้อง สองข้างทางนะครับ ดอกทองอุไรนะครับ ปลูกสองข้างทางนะครับ เหลืองตลอดนะครับ ทองอุไรนี่จะออกดอกตลอดพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับ เดือนหน้านะครับ หรือว่าปลายๆ เดือนนี้ก็ดอกคูณแล้วบัดนี้เนาะนะครับ ดอกคูณก็จะออกดอกแล้วนะครับ อีกบ่ดนเนาะพี่น้องเนาะ ดอกคูณก็เริ่มจะออกดอกแล้ว ตอนเช้าๆ พี่น้องนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ออกบิณฑบาตนะครับ ตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้นะครับ ครับ ตอนนี้ถนนกำลังก่อสร้างพี่น้อง กำลังสิขยายถนนนะครับ กำลังสิขยายถนนให้มันกว้างขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ามันอยากแคบ อยากแคบ ขยายขึ้นกว่าเก่าแล้วก็สิเฮ็ดให้มันสูงอีกขึ้นกว่าเก่าอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถนนตรงนี้นะครับ ระหว่างบ้านหนองกระโซไปหาบ้านหนองแวงเนาะพี่น้องเนาะ บ้านหนองกระโซไปหาบ้านหนองแวงใหญ่นะครับ กำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็คือสิดนอยู่ดอกนะครับ อากาศสิเย็นๆ พี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าฟ้ามันครึ้มเนาะนะครับ ครึ้มคือฝนสิตกนะครับ อากาศก็เลยเย็นๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง เมื่อวานนี่ฮ้อนนะครับ ยามเว็นฮ้อน โอ้ยนะครับ เอาว่าอันไหนก็ว่าฮ้อนตับแตกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนะครับ แต่ว่าพอตกยามมื้อคืนนะครับ ยามมื้อเช้ามาสิอากาศเย็นๆ บัดนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนพี่น้องนะครับ ทำท่าฝนสิตกนะครับ เอาจั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ เข้ามาแล้วเนาะนะครับผม อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากย้ำนักย้ำหนานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ และก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ซอยๆ กันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องนะครับ คลิปหน้าพ้อๆ กันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่ดีกินแซ่บ อยู่เจ็บกินนัว ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำหรับวันนี้ไปซะก่อน สวัสดีครับ